จะน่าเกลียดไหมถ้าเราเป็นฝ่ายจีบผู้ชายก่อน สมัยนี้ค่ะผู้หญิงมีความสามารถ มีคุณค่า มีความงดงามทั้งภายในและภายนอก ผู้ชายอยากได้เราเสมอค่ะ การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายจีบก่อนนะคะ ชวนเขาไปทานข้าว ชวนเขาไปเที่ยวก่อนเนี่ย หรือว่าเป็นฝ่ายทักแชทก่อน แสดงออกว่าเราชอบเขานะคะ ผู้ชายเขาไม่ได้ว่าอะไรเราหรอกค่ะ ตราบใดที่เราไม่ไปนอนกับเขานะคะ เราจีบเราแสดงออกว่ารัก แต่ยังไม่ให้เขาได้เรา ผู้ชายจะรู้สึกงงๆว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ยน้องเขาชอบเราจริงหรือเปล่า เขาแค่มาหยอกเล่นหรือเปล่า ผู้ชายจะสงสัยค่ะ เราหยอดเขาได้ อ้อนเขาได้ ผู้หญิงเราค่ะ มีความงดงามอยู่ภายในกายในใจเสมอ ผู้ชายต้องการเราเสมอ การจีบผู้ชาย การแสดงความรู้สึกก่อน ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรนะคะ ทำไปเถอะ เพราะเราคือผู้เลือกค่ะ